ส่วนมีกระแสข่าวว่าไม่ต้องให้มีวงสุวรรณร่วมอยู่ในรัฐบาลนั้นแหล่งข่าวในเพื่อไทยบอกว่าเรื่องนี้อยู่ที่คนในตระกูลวงสุวรรณจะพิจารณาเองซึ่งเขารู้อยู่แก่ใจแล้วว่าควรจะอยู่ร่วมรัฐบาลหรือไม่
อืม
ไล่เลยนะคะ
ไล่แล้วอ่า
ไล่ลุงป้อมไล่พัชรวาทเลยนะคะ
ภูมิธรรมวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ทำนองนี้เลย
อ่า
นะ
ส่วนว่ามองว่าน่าจะไม่เข้าร่วมเพราะเพื่อไทยเกิดความไม่พอใจและไม่สบายใจในหลายเรื่องกรณีพลเอกประวิตรอยู่เบื้องหลังให้ สี่สิบ สวยื่นถอดถอนเศรษฐาทวีสินออกจากตำแหน่งอันนี้เขากล่าวว่านะคะ
อืม
ว่าพลเอกประวิตรเป็นคนวางแผนให้ สี่สิบ สวทำเรื่องนี้ซึ่งซึ่งฉันว่าอันนี้อันนี้เอาเอาเท่าที่รู้จักพลเอกประวิตรแต่เพียงแต่เพียงจำนวนหนึ่งนะ
ครับ
เพื่อไทยไปเช็คข่าวใหม่
อืม
จะว่าไม่จริง พลเอกประวิตรไม่ได้ทำอะไรสลับซับซ้อนขนาดนั้น เรื่องจากกำจัดเศรษฐานี่เป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากนะ และฉันเริ่มฉันเริ่มเชื่อทฤษฎีวางยาแล้วอะ เธอจะไปพูดกับเศรษฐายังไงว่านิดพอแล้วเหอะ จะลูกขึ้นละเธอพูดไง
เออนะ มันก็ต้องหาเหตุอะ
เธอคิดว่าพรหมินทร์โง่เหรอ ถึงถึงไม่เอารายชื่อพิชิตส่งให้กฤษฎีกา
อืม
เธอรู้จักพรหมินทร์ดี ตั้งแต่ตั้งแต่หนุ่มยันแก่พรหมินทร์นี่พิษเยอะเธอคิดว่าภูมิธรรมโง่เหรอ
หมอ หมอมิ้งพี่อ้วนเนี่ย
แล้วคนที่อยู่หลังหมอมิ้งกับพี่อ้วนน่ะใครเกียงกมลเงี้โป๊ะเงี้
นะ เออ อืม
คือที่เขาไม่ได้ออกหน้าจออ่ะอยู่ข้างหลังอ่ะเป็นทีมเดือนตุลาเนี่ยเป็นสิบสิบอ่ะอยู่
พวกนี้เป็นทีมยุทธศาสตร์ของทักษิณหมดเลยนะ
เออ พวกนี้เป็นสายเหี่ยวของทักษิณหมดเลยแต่คิดว่าเขาโง่เหรอที่จะไม่ตรวจเรื่องพิชิตชิมบานอ่ะ
อืม อืม
และกฤษฎีกาเนี่ยตีกลับมาแล้วในครั้งแรกอ่ะการส่งไปอีกทีนึงคือเศรษฐานั่นแหละคือคนที่โง่ที่สุดในวันนี้
แล้วดูย้อนมาดูพอพี่ปองพูดเรื่องนี้นะย้อนมาดูไอ้คำแถลงปิดคดีของเศรษฐาเนี่ยที่ใครต่อใครบอกว่าเฮ้ยทำไมเขียนแบบนี้วะเออไอ้ผมไม่ได้จบนิติศาสตร์รัฐศาสตร์มาจริงเออเลยไม่รู้
อ่อนชิบหายเออ ผมเลยไม่รู้ คือโง่ที่สุดคือเศรษฐาถูกเขาหลอกใช้อ่ะและยังมีหน้าจะมายืนในวันที่ลูกสาวเขาได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าอีกเป็นเราแล้วไม่มา
อืม อืม
เออ เราเราคือเราเราเรามั่นใจว่าลุงป้อมมันไม่ได้คิดอะไรสลับซับซ้อนแต่ทักษิณโยนความผิด บอกว่าเนี่ยลุงป้อมอยากเป็นนายกที่โกรธหยุมหัวนักข่าววันนั้นก็เพราะว่าอยู่ในงานเนี่ยมีคนมา
อืม
มากระซิบบอกว่าเขาให้แพทองธารขึ้นมาเป็นนายกอ่าก็เลยโกรธโกรธ
อืม
เกณฑ์ชัยจิตวณิชโกรธธรรมนัสไปด้วยโกรธหมดเลยโกรธทุกคนที่มาบอกว่าเราจะเป็นนายกแล้วอ่าทีนี้ปรากฏว่าหลังจากหลังจากคือหลังจากนั้นน่ะชั่วข้ามคืนก็มีข่าวสะพัดว่าทักษิณเนี่ย
อืม
บอกเลยว่าในครม.อุ๊งอิ๊งต้องไม่มีพวกวงษ์สุวรรณหนึ่งทักษิณครอบงำลูกสาวซึ่งอันนี้แน่นอนอยู่แล้วลูกสาวคือเขาไม่ได้เก่งกาจมากมายขนาดนั้นลูกสาวอาจจะสื่อสารกับผู้คนได้จำนวนหนึ่งแต่ไอ้ความเก่งกาจในการบริหารประเทศแบกประเทศไทยฝานทองของเราเอาไว้ทั้งขวานเลยเนี่ยทำไม่ได้หรอกพ่อเขานี่แหละจะเป็นคนจัดการคณะกรรมการโปลิตบูโรของพ่อเขานี่แหละจะเป็นคนจัดการก็คือสายเหี่ยวของเขาทั้งหมดนี่แหละจะเป็นคนบริหารประเทศนี้ตามเส้นทางของเขาที่คิดมาตั้งแต่ไทยรักไทยเป็นต้นมาร่องน้ำเดิม
อืม คือทีม ทีมเดิมทีมไทยรักไทยเดิมนะ
ทีมเดิม ทีมเดิมดังนั้นจึงต้องโยนความผิดเศรษฐาเพื่อไม่ให้เศรษฐาแบบ
อ่า
รู้ว่ากูนี่แหละเป็นคนทำ
เออ
โยนความผิดให้ลุงป้อมซะ
ป้อมป้อมอืมป้อมถาม
ป้อมทำพัชรวาทต้องอยู่ไม่ได้พลังประชารัฐถ้าอยากจะอยู่ต่อไปไม่อยากจะออกไปนะต้องให้ป้อมออก
อืม อืม
ป้อมอยู่ไม่ได้พัชรวาทอยู่ไม่ได้แล้วไปแตะพัชรวาทเท่ากับแตะกล่องดวงใจพลเอกประวิตรเพราะรู้กันดีอยู่ว่าพี่น้องบ้านเนี้ยเขารักกันมาก
อืม
ลูกลูกกันเนี่ยรักกันมากพี่น้องสี่คนนี้รัก
บิ๊กป้อมเขาดูแลน้องมาตั้งแต่
น้องมาตลอดแต่ไหนแต่ไรเพราะนี้เขารักกันมากเพราะนั้นพัชรวาทอยู่ไม่ได้ก็เท่ากับว่าลุงป้อมอยู่ไม่ได้
อืม
ถ้าลุงป้อมอยู่ไม่ได้ลุงป้อมอาละวาดขึ้นมาธรรมนัสจะอยู่ได้ไหม
อืม
ธรรมนัสจะต่อรองขอกระทรวงเกษตรทั้งกระทรวงได้ไหมถ้าธรรมนัสต่อรองได้หมดแสดงว่าธรรมนัสนั่นแหละบลูทูธแทงลุงป้อม เออธรรมนัสน่ะอกตัญญูแทงลุงป้อม
ซึ่ง
ธรรมนัสเองหรือนี่
ซึ่ง อ่า
อืมใช่ไหม
ซึ่งก็มีแนวโน้ม
ซึ่งก็มีแนวโน้มเพราะธรรมนัสเนี่ยอยากจะกลับไปอยู่เพื่อไทยใจจะขาดอยากจะกลับอยู่กับทักษิณใจจะขาด
อ่า สันติพร้อมพัฒน์ก็ใช่ย่อยอ่ะอ่าสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นฉากแบบเดิมๆนะพี่ปอมหมายถึงว่าการควบรวมอะไรต่างๆแบบสมัยเออ
โอ้ ย โอ้ย พรรคต่างๆมารวมกันมาบวกกันอยู่ในไทยรักไทยเออแล้วก็เขาจะมีอำนาจมากที่สุดในสภาก็คือเผด็จการรัฐสภาแล้วใช้อำนาจนี้ไปในการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวคือ
สมัยไทยรักไทยอ่ะ
conflict of interest
อืม
นะนะอันนี้เวลาหนูให้สัมภาษณ์หนูต้องบอกนะอืม the รัฐบาลไม่มีมีแต่ government
อืม
อ่า the สวก็ไม่มีแต่ senator อืมเข้าใจไหมไม่ต้องมาแบบ
นะ
the ส the สว people จะตายหมดแล้ว people ก็บอกเลยว่าประชาชนคนไทยกำลังจะอดตายหมดแล้วเออนะคะ